หลายคนคงเคยเป็นเหมือนผม เมื่อก่อน ผมรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ กลัวนะครับ เป็นคนขี้กลัว กลัวไม่กล้าลงมือทำ เรายังไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย เราคิดไปก่อนแล้ว คิดว่าตัวเองจะทำไม่ได้ คิดว่าตัวเอง จะแบบ มันเป็นไปไม่ได้อะ เรายังไม่ได้เดินเข้าไปหาปัญหา เรายังไม่ได้เดินเข้าไป หาหน้างานเลย เรากลัวแล้ว คิดไปต่างๆนานา นะครับ หลักๆเลยคือกลัวตัวเองทำไม่ได้ ผมว่าหลายคนคงเจอปัญหาแบบนี้ เหมือนที่ผมเคยเจอ เมื่อก่อนผมเป็นแบบนี้เลย ก็เลยได้ แนวคิดนะครับ ไปอ่านหนังสือ ไป ศึกษา ครับ หลัก กฎแรงดึงดูด แล้วก็ไปศึกษา ความรู้ในเรื่องของ การเอาชนะความกลัว ก็เลยผ่านจุดนั้นมาได้ การที่เรากลัว มันก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรนะ แต่ถ้าหากเรากลัวเกินไปกลัวเกินกว่าเหตุเนี่ย มันแปลกแน่นอนนะครับ การเราจะทำอะไรสักอย่าง สมมุติมีหน้างานมีปัญหารออยู่ข้างหน้า เราอย่าไปกลัวครับ เราอย่าไปคิดไปเอง การที่ จะทิ้งความกลัวได้ คือเราอย่าคิดไปเอง อย่าคิดมโนไปเอง ให้นึกในใจเลยว่าต้องเจอหน้างานก่อน คือ ผลที่เรากำลังจะไปลงมือทำเนี่ย มันจะออกมาเป็นยังไงก็ช่างแม่งมันนะครับ คือต้องไปเจอหน้างานก่อน ไปลองทำดูก่อน อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ อย่าเพิ่งคิดว่า มันเป็นไปไม่ได้ ให้ตัด ความคิดเหล่านั้นออกไป แล้วให้คุณก้มหน้าก้มตา ไปทำ ไปลงมือทำก่อน พอเราลงมือทำไปแล้วปุ๊บ เราก็จะเจอปัญหา พอเจอปัญหา ก็ให้เรา นิ่งไว้ก่อนนะครับ นิ่งค่อยๆคิด ค่อยๆแยกแยะ ค่อยๆวิเคราะห์ปัญหา แล้วค่อยๆแก้ไขปัญหาตามหลักการ หรืออาจจะแก้ไขสถานการณ์ตามหน้างานไป บางทีหลักการมันไม่ได้สำคัญที่สุดนะครับ การแก้ไขปัญหาหน้างานเนี่ยสำคัญที่สุด เราไม่รู้หรอกว่า เราไปทำเราจะเจออะไรบ้าง แต่ไปเจอแล้ว เราต้องแก้ไขสถานการณ์ที่หน้างานให้ได้ เพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่าเฮ้ย บางทีน่ะ ตัวเองมันคิดมากเกินไปแม่งก็ทำให้เกิดความกลัว ครับ มันเป็นที่ตัวเราเนี่ยแหละ ชอบคิดมากชอบ คิดวิตกกังวลไปก่อนทั้งๆที่มันไม่มีอะไรเลย สุดท้ายแล้ว ลงมือทำ พอมันเจอปัญหาเนี่ยมันจะเห็นหนทางเองนะครับ ทุกปัญหาเนี่ยมันมีทางออก ของมัน ไม่ว่าจะทางออกแบบไหนก็แล้วแต่ มันมีทางออกของมันแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัว มันต้อง ออกไม่ได้ทางหนึ่งมันก็ต้องออกได้ทางหนึ่งแหละทุกปัญหาน่ะ หลังๆมานะครับหลังจากที่ผม ฝึกตัวเองมาเรื่อยๆนะครับจนทุกวันนี้คือ ถ้าหากมีงานมีอะไรอยู่ด้านหน้าผมเนี่ยไม่กลัวครับ มันจะ เป็นงานที่ยากมันจะเป็นงานอะไรผมปล่อยให้ตัวเองสบายๆเลย ไม่คิดแบบว่าไม่ไปวิตกกังวลเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ไปเจอหน้างานอย่างเดียว พอลุยไปลุยไปเจอหน้างานปุ๊บ เราก็ จะเห็นหน้างานที่มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ ก็ให้เราแก้ไขนะครับ ทำตามหลักทำตามข้อแม้ทำตามเงื่อนไข ตามที่เรามีความรู้ แล้วก็แก้ไขไปตามนั้น ถ้าหากแก้ไขไปแล้วปุ๊บเฮ้ยมันสุดวิสัยแล้ว ชิบหายแก้วิธีที่ไปศึกษามามันก็ไม่ได้วะ เราก็ต้อง ประยุกต์แล้วทีเนี้ยแก้ไขตามหน้างานตามสถานการณ์ครับ มีอะไรก็ต้องงัดออกมาแหละดัดแปลงได้ดัดแปลงนะครับเพราะงานบางงาน มันแก้ไข ตามสูตรตามตำราไม่ได้มันก็ต้อง แก้ไขตามประสบการณ์แก้ไขตาม เขาเรียกว่ายังไงล่ะ แก้ไขตามเอาง่ายๆคือวิชามารนะ ก็นั่นแหละนะครับ แล้วก็แก้ไขไปไม่ต้องกลัวว่าตัวเองทำไม่ได้นะครับ คือต้องเชื่อใจตัวเองไว้ เฮ้ยกูทำได้วะ เจอปัญหามันจะยากแค่ไหนวะก็ทำได้ ต้องทำได้ท่องไว้ทำได้ทำได้ทำได้ มองปัญหาใหญ่ให้เป็นปัญหาเล็กคิดว่าเฮ้ย ทำได้ทุกเรื่องแก้ไขได้ทุกเรื่องอะ ถึงแม้บางที เราอาจจะเจอเฮ้ย ตัวยากที่สุดแบบ ตัวที่มันเฉพาะทางอย่างเงี้ยเราอาจทำไม่ได้ เราก็ปล่อยให้คนที่มีความถนัดไปทำนะครับมันง่ายแค่นั้นเอง มันง่ายแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นอย่าไป กลัวการที่จะเจอกับปัญหานะครับ ทุกปัญหามันมีทางออกของมัน หลังจากที่ผมผ่านจุดนั้นมาได้ ผมก็รู้สึกดีขึ้นนะครับดีขึ้น เราดีขึ้นแบบเราไม่ต้องไปวิตกกังวลเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ก็ให้ฝึกนะมันต้องฝึกนะครับ ใครที่กำลังเจอปัญหาเหมือนที่ผมเล่าไปถ้าหากคุณเจอแบบนี้คุณต้องฝึกตัวเองครับฝึกอย่าไปคิด ล่วงหน้าฝึกอย่าไปวิตกกังวลก่อนที่เรายังไม่เจอเหตุการณ์อะไรเลย เราต้องฝึกให้ตัวเองเนี่ย ไปเจอเหตุการณ์เสียก่อนว่ามันต้องกลัวหรือไม่กลัวนะครับ ถ้าหากคุณเจอปัญหาก็ให้คุณนึกถึงว่า ทำได้ ทำได้ท่องไว้เลยทำได้ มองปัญหาใหญ่ให้เป็นปัญหาเล็ก แล้วคุณจะสำเร็จทุกอย่าง สวัสดีครับ